นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลมาเก็บภาพนะคะ ตรงนี้เส้นจากเส้นถนนรังสิตนครนายกเข้ามานะคะ ที่ดินของคลอง 15 นะคะ องครักษ์คลอง 15 นะคะ นครนายกนะคะ เนี่ยเปิ้ลมารีวิวสดๆนะคะ ตรงนี้คือที่ดินที่ลูกค้าได้มาซื้อกับเรานะคะ เริ่มเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินแล้วนะคะ เนี่ยแปลงนี้สวยมากเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ซึ่งเขาจะติดอยู่กับแปลง B3 นะคะ B3 นี่คือหลุดจองมานะคะ ตอนนี้หญ้าอาจจะขึ้นรกๆหน่อยนะคะสำหรับ B3 นะคะ นี่แปลงตรงนี้ค่ะ ลูกค้าเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินแล้วนะคะ B2 นะคะ ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ ตรงนี้คือแปลง B3 ค่ะ B3 นะคะ324 ตารางวานะคะ B3 นะคะ324 ตารางวานะคะ ตอนนี้หญ้าอาจจะขึ้นรกหน่อยนะคะเนี่ยค่ะ ดูแปลงข้างเคียงแล้วกันนะคะเนี่ยค่ะ ตรงนี้คือ B2 ค่ะที่ลูกค้าซื้อไปแล้วนะคะ เข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ดินแล้วนะคะ มาถมที่มาอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างๆ คือแปลง B3 นะคะ 324 ตารางวาค่ะ ตอนนี้ก็อาจจะ มีหญ้าขึ้นนะคะ 324 ตารางวานะคะเราหลุดจองมานะคะ เราขายกันที่ตารางวาละ 7,000 บาทนะคะ ตารางวาละ 7,000 บาทนะคะ ตรงนี้ค่ะห่างจากถนนรังสิตนครนายกมาแค่ 2 กิโลนะคะ เห็นไหมคะ จะติดถนนลาดยางค่ะ ถนนลาดยางนย3022 นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเส้นทางนี้ค่ะ ก็จะวิ่งได้2ทางตรงนี้คือวัดธรรมสาโรธนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ตรงข้ามกับวัดธรรมสาโรธนะคะ แปลง B จะอยู่ตรงข้ามกับวัดธรรมสาโรธเนี่ยค่ะนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะวิ่งได้2เส้นทางนะคะ อีกเส้นทางหนึ่งก็คือเราจะลัดออกทางนี้นะคะ ทางลำลูกกานะคะ ออกไปหนองจอกสุวินทวงศ์นะคะ แล้วก็ออกแปดริ้ววังน้ำเปรี้ยวได้นะคะเนี่ยค่ะ ถนนวิ่งเนี่ยถนนเส้นนี้มีรถตู้วิ่งผ่านนะคะ มีรถตู้วิ่งผ่านนะคะ นี่คือสำหรับแปลง B3 นะคะ ตอนนี้หญ้าอาจจะขึ้นรกไปนิดหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเปิ้ลมารีวิวข้างๆให้ดูนะคะ324 ตารางวามา324 ตารางวานะคะ คือหลุดจองมาค่ะ ข้างหลังเราจะมีบ่อน้ำนะคะบ่อกักเก็บน้ำอยู่ท้ายแปลงทุกแปลงนะคะเนี่ยค่ะ คือสำหรับแปลง B3 นะคะ B3 ที่หลุดจองมาค่ะ324 ตารางวาเราขายตารางวาละ 7,000 บาทนะคะ อันนี้คือแปลงอยู่ข้างๆนะคะ แปลงอยู่ข้างๆนะคะสวยงามมากค่ะ ตอนนี้ลูกค้านะคะที่ซื้อไปได้เข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ดินแล้วนะคะ นี่แปลงข้างๆ B3 นะคะเดี๋ยวเปิ้ลรีวิวให้ดูรอบๆเนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ที่ลูกค้ามาซื้อเราไปนะคะ ลูกค้าได้เข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ดินเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะที่อยู่ติดกับแปลง B3 นะคะ ที่ดินของเรานะคะฝั่ง B นะคะ เราจะติดกับถนนลาดยางนะคะนย3022 นะคะ เห็นไหมคะติดกับถนนนี้เส้นทางนี้ออกลำลูกกานะคะลำลูกกาหนองจอกสุวินทวงศ์ค่ะ8 ริ้วนะคะ ตรงนี้ออกไปวังน้ำเปรี้ยวได้นะคะเนี่ยค่ะเส้น แปลงที่ติดกับแปลง B3 นะคะ แปลงที่ติดกับแปลง B3 สถานที่ใกล้เคียงนะก็จะมีศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพไม่ถึง 4 กิโลนะคะ มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์นะคะไม่ถึง 4 กิโลนะคะ ร้านกาแฟมองเธอคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะ แล้วก็วัดธรรมสาโรธค่ะ แปลง B จะอยู่ตรงข้ามกับวัดธรรมสาโรธนะคะ 324 ตารางวา ตารางวาละ 7,000 นะคะ หลุดจองมานะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รีบทักขึ้นมาเลยนะคะทำธุรกิจได้นะคะทำธุรกิจร้านกาแฟร้านซ่อมรถทำโกดังนะคะ หรือท่านจะมาปลูกปักสวนครัวหรือบ้านพักผ่อนหย่อนใจนะคะ บ้านที่อยู่อาศัยนะคะ ด้านหลังมีบ่อกักเก็บน้ำอยู่ท้ายแปลงให้ทุกแปลงนะคะสำหรับที่ดินที่องครักษ์คลอง 15 นะคะ จังหวัดนครนายกนะคะเนี่ยค่ะวันนี้เปิ้ลมารีวิวสดๆอยู่หน้าแปลงที่ดินเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ติดถนนลาดยางนะคะ ติดถนนลาดยางนะคะ สนใจรีบทักเปิ้ลมาเลยนะคะ เพจขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนัคนันนะคะ เบอร์โทรเปิ้ลนะคะ 0902758309 นะคะ YouTube เปิ้ลนะคะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลจะรีวิวนะคะ แปลงข้างๆค่ะ ที่ลูกค้าได้ซื้อไว้แล้วนะคะ แล้วก็เข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ดินแล้วค่ะ เห็นไหมคะเข้ามาถมแล้วสวยงามมากแล้วก็ทำรั้วกั้นนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ส่วนแปลงที่หลุดจองมานะคะ แปลงนี้ค่ะ ที่ยังมีหญ้าขึ้นเนี่ยนะคะ ก็คือแปลง B3 นะคะ 324 ตารางวารีบทักเปิ้ลมานะคะ สวัสดีค่ะ